กินข้าวกันพี่น้อง วันนี้กินง่ายๆ ได้ผัดเห็ด ผัดเห็ดหอมสด กับข้าวสวยร้อนๆ นี่เลยจ้ะพี่น้อง อร่อยนะเนี่ย ยังสิบ่อร่อยพี่สมผิดติ ผัดเห็ดหอมสด อืม แกงก็แซ่บเด้อพี่น้องเห็ดหอมสด ไปแกงเอาไปป่น มาผัดก็แซ่บ แล้วแต่ผู้มักหรอกว่า แต่ว่าเห็ดแนวอื่นมันจะออกกลิ่นแหม เห็ดหอมสดนี่มันสิออกกลิ่นคล้ายๆเห็ดอันเห็ดหัวหญ้าบ้านเฮาน่ะ เห็ดหัวหญ้านำไร่นาบ้านเฮาน่ะแซ่บแซ่บ อืม อร่อย กินให้เบิ่งซะมีล่ะพี่น้อง